กลุ่มจุฬารักพระเทพจัดกิจกรรมแสดงจุดยืนปกป้องสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและน้อมถวายกำลังใจทูลกระหม่อมให้เป็นที่ประจักษ์แก่คนทั้งประเทศที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์สองรัชกาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งมีการเชิญชวนนิสิตเก่าและนิสิตปัจจุบันออกมาแสดงพลังปกป้องและถวายความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านที่ทรงเป็นนิสิตเก่าคณะอักษรศาสตร์เนื่องจากไม่เห็นด้วยต่อการกระทำของผู้ที่ลบหลู่พระเกียรติยศของพระองค์ด้วยการพยายามขับรถแทรกเข้าไปในขบวนเสด็จ โดยบรรยากาศเป็นไปด้วยความชื่นมื่นผู้เข้าร่วมงานต่างใช้ริบบิ้นหรือผ้าพันคอผืนเล็กสีม่วงพันแขนขวาหรือใส่เสื้อสีม่วงพร้อมชูภาพและป้ายข้อความซึ่งจะแยกกันยืนตามป้ายคณะของตัวเอง เริ่มต้นกิจกรรมด้วยการร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงมหาจุฬานำโดยนายนิติพงษ์หอนาคนักแต่งเพลงและคณะพร้อมด้วยตัวแทนนิสิตเก่าคณะละ1คนต่อมานายดอนปรมัตถ์วินัยอดีตรองนายกรัฐมนตรีและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกล่าวเปิดงานและกล่าวถวายความจงรักภักดีจากนั้นผู้แทนนิสิตเก่า2คนถวายพานพุ่มพระบรมราชานุสาวรีย์2รัชกาลและผู้แทนนิสิตเก่า1คนเปิดกรวยหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระเทพรองศาสตราจารย์นภาลัยสุวรรณธาดานักกลอนได้อ่านบทกลอนเทิดพระเกียรติสุดท้ายตัวแทนคณะผู้จัดงานกล่าวขอบคุณผู้ใหญ่ผู้มาร่วมงานผู้มีอุปการะคุณและถ่ายภาพหมู่ร่วมกันทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่ายังมีบุคคลสำคัญเข้าร่วมงานมากมายอาทินายนันทิวัฒน์สามารถอดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติคุณหญิงกัลยาโสภณพนิชอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนายวัลลภ ตังคณานุรักษ์สมาชิกวุฒิสภานายประสานมฤคพิทักษ์อดีตสมาชิกวุฒิสภานายสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สมาชิกวุฒิสภา
สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัด มหาชน